ผมเชื่อว่าหลายๆคนครับ คงเคยสำรวจตัวเอง ว่ามีนิสัยติดตัวอะไรบ้าง ที่ทำให้เราเนี่ยไปไม่ถึงเป้าหมายความสำเร็จทางด้านการเงิน และเมื่อเราสำรวจตัวเองเสร็จแล้ว กลับกลายเป็นว่า นี่ไม่ใช่สิ่งที่แก้ยากเลยครับ แต่มันคงเป็นความเคยชินที่เราละเลยไปครับ เพียงแต่เราเนี่ยยังไม่เห็นถึงความสำคัญเท่าที่ควร วันนี้พบกับพอดแคสต์พัฒนาตัวเอง EP ที่ 25 ในหัวข้อ นิสัยการเงินพังๆ ที่เราจะต้อง Delete กับผม Bank Kromaticz คงถึงเวลาแล้วครับ ที่เราเนี่ยจะต้องเปลี่ยนเป็นคนใหม่ เป็นคนที่ตั้งใจ และพร้อมที่จะ Delete นิสัยการเงินพังๆ เพื่อชีวิตที่ดีขึ้นครับ เรามาดูกันว่ามีนิสัยอะไรบ้าง ข้อแรก ไม่วางแผนทางการเงินเลย นิสัยที่ไม่มีเป้าหมายทางการเงิน ทั้งในระยะสั้นและระยะยาว อาจจะส่งผลให้เกิดความไม่มั่นคงทางการเงินในอนาคต และจะเห็นได้ชัดเจนว่า หากถึงวันเกษียณแล้ว แต่เงินอาจจะไม่พอใช้ครับ ข้อ 2 ใช้จ่ายอย่างไม่รอบคอบ นิสัยการเงินที่ได้มาเท่าไหร่ ก็ใช้เท่าที่มีเนี่ย ไม่รู้ว่าแต่ละเดือนใช้ไปกับอะไรบ้าง ไม่มีการควบคุม หรือการสมดุลระหว่างรายได้กับรายจ่าย ทำให้เกิดความสับสนในการบริหารเงิน เงินหมดไปกับสิ่งเล็กๆน้อยๆโดยไม่รู้ตัว ข้อ 3 ชอบยืมเงินตัวเอง นิสัยการใช้เงินโดยยืมเงินออม หรือเงินสะสมที่มีอยู่จากตัวเองครับ ซึ่งอาจจะทำให้ความไม่เสถียรในการเงิน ทำให้เป้าหมายที่ตั้งใจไว้ ไม่ก้าวไปข้างหน้าสักที เผลอๆอาจจะเดินถอยหลังด้วย ข้อ 4 จ่ายหนี้บัตรเครดิตขั้นต่ำ นิสัยในการใช้บัตรเครดิต โดยการรูดเต็มวงเงิน หรือรูดแบบผ่อน และเลือกการจ่ายหนี้แบบขั้นต่ำ นั่นอาจจะเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่า ถึงการทบหนี้สินในระยะยาวโดยไม่รู้ตัวครับ เพราะอัตราดอกเบี้ยในบัตรเครดิตค่อนข้างสูงมากเลยแหละ โดยทั่วไปจะอยู่อัตรา 16% ต่อปี แถมยังถูกคำนวณเป็นรายวันอีกด้วย รูดไปหลักหมื่น แต่อาจจ่ายจริงพร้อมดอกเบี้ยเป็นแสนก็เป็นได้ครับ ข้อ 5 การไม่ออมเงิน หรือการที่ไม่ลงทุน นิสัยที่มีผลกระทบต่อการเตรียมตัวด้านการเงินในอนาคต หากไม่มีเงินสำรองเก็บไว้ เวลามีเหตุฉุกเฉินที่จะต้องใช้เงินด่วน เช่นป่วยเข้าโรงพยาบาล หรือการโดนออกจากงานกระทันหัน ก็อาจจะทำให้เราเนี่ยขาดสภาพคล่องด้านการเงิน จนต้องไปกู้หนี้ยืมสิน ส่วนการที่เรายังไม่เริ่มลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆ ซึ่งอาจจะทำให้เราสูญเสียโอกาสในการเพิ่มมูลค่าของเงินในระยะยาวได้ครับ ฟังจบแล้วคิดเห็นกันยังไงบ้างครับ เพื่อนๆมีข้อไหนกันบ้างครับ หรือมีข้อไหนที่ทิ้งไปแล้วกันบ้าง สามารถมาแชร์กันได้ใต้คอมเมนต์นี้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณเว็บไซต์ FinSpace สำหรับบทความดีๆ ที่ผมได้นำมาอ่านให้เพื่อนๆได้ฟังในวันนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆชอบฟังพอดแคสต์เกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะครับ แล้วเจอกันใหม่ EP ต่อไป สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ